จากชายเชื้อสายราชวงศ์นิสัยทุเรศสู่การเป็นไททันเปรตสูง120เมตร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมศัตรูในคลิปนี้นะครับผมเอามาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับนั่นก็คือ ร็อดเรส นั่นเองครับผมซึ่งก็เรื่องราวผ่าพิภพไททันใกล้จะจบในปีนี้แล้วนะครับอะไรที่ผมค้างคาไว้ผมก็ขอมาเคลียร์ให้จบในปีนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเดือนพฤศจิกาเนาะก็จะมีไททันตอนสุดท้ายฉายมาแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกจะฉาย part เดียวยาวๆด้วยนะก็ถือว่าเตรียมปิดตำนานนะครับผมหลังจากมังงะจบไปแสนนานแล้วอย่างนี้และทีนี้อนิเมะก็เตรียมจบโดยสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมีเรื่องราวไททันอะไรที่ผมยังเหลือก็รอติดตามกันนะครับช่องผมน่าจะทำคลิปไททันได้อีกประมาณสัก 10-20 นะครับเท่าที่หัวข้อผมเตรียมไว้นะวันนี้ก็เอาตัวละครตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยทำในรายการ The Enemy เลยนะครับนั่นก็คือศัตรูคือ ร็อดเรส นี่แหละครับจะมาเล่าเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ให้ฟังนะว่าเป็นตัวละครที่ดูมีความน่าหมั่นไส้น่าเตะน่าต่อยอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ให้ฟังโดยตัวละครตัวเนี้ยจะมีเรื่องราวให้คุยได้ประมาณ3 chapter ครับ chapter ที่1เลยผมก็จะพูดถึงประวัติของเขานะครับว่าเขามีความเป็นมายังไงตัวละครเบื้องต้นมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างหัวข้อที่2ก็คือจะเป็นการปรากฏตัวขึ้นมาในซีซั่น3นะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายคงได้พูดถึงเรื่องการเป็นไททันของเขานั่นแหละเพราะว่าร็อดเรสพอกลายเป็นไททันวิปริตที่มีขนาดสูง120เมตรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจดจำตัวหนึ่งเลยครับซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่มีครอบคลุมอยู่ในของซีซั่น3 part 1เป็นหลักนะครับผมไม่มีการสปอยเนื้อหาของในอนิเมะที่กำลังจะฉายในช่วงสิ้นปีนี้นะก็ดูกันได้อย่างสบายใจครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับร็อดเรสมาพูดคุยให้ฟังกันบ้างเริ่มที่หัวข้อที่1เลยนะครับเราก็ต้องพูดถึงประวัติของเขาก่อนว่าเขามีความเป็นมายังไงซึ่งบอกได้เลยว่าแค่ประวัติการย้อนความของเขานะครับว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างนี่ก็มีความระยำอยู่พอสมควรแล้วนะตระกูลเรสเนี่ยเป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายราชวงศ์โดยตรงซึ่งที่จริงตระกูลเรสเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อมาจากตระกูลฟริสอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับโดยที่ว่าร็อดเรสก็เป็นคนเชื้อสายราชวงศ์แล้วก็มีครอบครัวณเวลานั้นโดยที่ตอนแรกก็มีพ่อก่อนและตัวร็อดเรสก็จะมีน้องชายชื่ออูรีโดยที่ตัวของร็อดเรสก็ไปแต่งงานตามสไตล์ครับผมก็คือต้องมีภรรยาแล้วก็มีลูกใช่ไหมครับโดยที่เขาก็มีลูกอยู่ทั้งหมด5คนด้วยกันครับแต่ว่ามีลูกคนที่6โผล่มาซะอย่างนั้นเลยครับผมนั่นก็คือเป็นลูกที่เกิดกับคนที่ทำงานให้กับเขาณเวลานั้นครับออกเป็นแนวสาวใช้สาวบ้านๆอะไรพวกนี้นะครับชื่อว่าอัลมานั่นเองครับผมซึ่งกับอัลมานี้นะครับร็อดเรสจะไปมีลูกที่มีชื่อว่าฮิสทอเรียครับซึ่งฮิสทอเรียภายหลังก็กลายมาเป็นคริสตาอีกทีหนึ่งนะครับด้วยแผนการด้วยเหตุการณ์ที่ตัวร็อดเรสมีการทำนี่แหละครับโดยที่ถ้ารวมฮิสทอเรียก็เท่ากับว่าร็อดเรสมีลูกทั้งหมด6คนด้วยกันนะซึ่งปกติตัวของร็อดเรสเองกับลูกๆของเขาภรรยาของเขาอะไรพวกนี้ก็จะอาศัยอยู่ในกำแพงชั้นในนะครับแล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ที่แบบว่า มีการสร้างไว้เป็นถ้ำที่เอาไว้ให้เชื้อสายราชวงศ์อยู่ครับซึ่งแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นราชวงศ์ก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะราชาราชินีอะไรมากมายนะจะมีเป็นราชวงศ์จอมปลอมที่ปกครองกำแพงชั้นในอยู่ก็เท่านั้นเลยครับซึ่งราชาจอมปลอมตอนนั้นนะครับก็จะถูกชิงอำนาจกลับคืนมาโดยราชินีฮิสทอเรียอีกทีหนึ่งครับหลังจากที่มันจบเรื่องราวของร็อดเรสนี้ไปแล้วอะเนาะแต่ก่อนเรื่องราวจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเล่าว่าตระกูลเรสเนี่ยเดิมทีเขามีการสืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษมานะครับโดยที่ตอนแรกคนที่สืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษเนี่ยก็จะเป็นพ่อของร็อดเรสกับพ่อของอูรีมาก่อนนะเนาะและทีนี้เนี่ยอูรีผู้เป็นน้องชายก็ได้สืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษมาและทีนี้ก็ได้ไปรู้จักกับเคนนี่แอคเคอร์แมนนะครับโดยที่ว่าในภายหลังเคนนี่ก็มาทำงานให้กับร็อดเรสส่วนในช่วงที่อูรียังมีชีวิตอยู่นะครับอูรีก็ได้มีการส่งพลังไททันบรรพบุรุษนี้ให้กับลูกสาวของร็อดเรสครับซึ่งนั่นก็คือฟรีดาเรสนั่นเองครับผมและทีนี้พอลูกสาวมีการสืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษมาวันหนึ่งก็ได้พบกับโศกนาฏกรรมของครอบครัวเลยนั่นก็คือกรีชาเยเกอร์บุกเข้ามาที่สถานที่ที่เป็นที่กบดานของราชวงศ์ตัวจริงนี้นะครับซึ่งกรีชาเนี่ยเขาก็ได้มาขอร้องนะครับว่าช่วยใช้พลังบรรพบุรุษไททันในการหยุดไททันก่อนได้ไหมไม่งั้นเนี่ยนะลูกเมียผมที่อยู่ที่เขตชิกันชิน่าตรงกำแพงวอร์มาเรียก็อาจจะต้องตายกันหมดนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตัวฟรีด้าดูเหมือนจะมีความใจอ่อนอยู่เล็กน้อยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะเจตจำนงของราชาที่ไม่คิดจะประกาศสงครามกับโลกภายนอกอะไรแบบนี้เนาะสุดท้ายแล้วตัวกรีชาก็จะมีเอเรนที่อยู่เบื้องหลังมาทำให้ตัวกรีชาตัดสินใจที่จะเข้าต่อสู้แล้วก็ชิงพลังไททันบรรพบุรุษมานั่นเองครับในเหตุการณ์นั้นก็คือครอบครัวของร็อดเรสคือตายกันหมดเลยนั่นเองครับผมและพลังไททันบรรพบุรุษก็ถูกชิงไปแล้วพอหลังจากเหตุการณ์สูญเสียตรงนั้นนะครับมันก็จะมีเรื่องเล่าของฮิสตอเรียนิดนึงว่าเบื้องหลังการที่ฮิสตอเรียถูกตัดขาดจากตระกูลเรสก็คือเป็นฝีมือของร็อดเรสด้วยนะครับก็คือเขาไปสังหารแม่ของฮิสตอเรียเป็นที่เรียบร้อยโดยให้เคนนี่เป็นคนกระทำนั่นแหละนะและทีนี้ตัวของฮิสตอเรียก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นคริสตาแล้วก็ไปใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนธรรมดาไปก่อนครับแล้วร็อดเรสก็จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในช่วงของซีซั่น3ซึ่งเป็นศึกการชิงอำนาจของราชวงศ์นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยร็อดเรสเขาก็ได้สืบเรื่องราวแล้วก็ได้รู้ว่าพลังไททันบรรพบุรุษถูกชิงไปแล้วก็ถูกส่งมอบให้กับเอเรนเยเกอร์ผู้เป็นลูกชายของกรีชาเยเกอร์ที่มาชิงพลังไททันบรรพบุรุษณเวลานั้นครับทีนี้เนี่ยตัวของร็อดเรสเขาก็เลยมีการวางแผนกับเคนนี่แอคเคอร์แมนแล้วก็ทีมของเคนนี่นะครับว่าให้ไปชิงตัวเอเรนแล้วก็ไปชิงตัวฮิสตอเรียมาให้ได้โดยที่ตัวของเขาตอนนั้นวางแผนว่าฮิสตอเรียตอนนี้เป็นลูกเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของเขาแล้วและเป็นคนที่มีสายเลือดของราชวงศ์ด้วยก็น่าจะใช้พลังไททันบรรพบุรุษได้นั่นเองครับทีนี้เนี่ยการชิงตัวเอเรนกับฮิสตอเรียก็สำเร็จด้วยดีก็คือได้ตัว2คนนั้นมาแล้วทีนี้พวกทีมของเอเรนนะครับผมรีวายฮันจิมิคาสะคอนนี่อะไรพวกนี้ก็ต้องมีการวางแผนไปชิงตัวเอเรนกลับมาบวกกับการที่ว่าฮันจิเนี่ยเขาได้รู้เรื่องราวจากที่เอเรนได้เคยคุยกับยูมีเอาไว้นะครับว่าการจะชิงพลังไททันได้เนี่ยมันคือการที่ต้องกินเข้าไปใช่ไหมครับถ้าหากว่าไม่รีบไปช่วยเอเรนแล้วก็เอเรนจะต้องถูกกินเป็นแน่แท้เลยซึ่งพอเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องวางแผนกันอย่างรัดกุมนะครับแม้ว่ามิคาสะเองจะออกแนวแบบว่า ใจร้อนนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเอเรนจะถูกกินต้องรีบไปช่วยนะซึ่งจะทำแบบนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าแผนเอิกกระเริกเกินไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าแผนเสียทุกคนตายกันหมดแน่นอนเนาะเพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นถึงเคนนี่แอคเคอร์แมนแล้วก็มีทีมที่สามารถต่อต้านผู้ที่ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับและการวางแผนครั้งนี้ก็ทำให้พวกรีวายสามารถบุกเข้าไปในก่อนที่ร็อดเรสจะให้ฮิสตอเรียเนี่ยกินเอเลนได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าตัดมาที่ตัวของร็อดเรสที่พาฮิสตอเรียมาแล้วก็จับตัวเอเรนเอาไว้เขาก็จะได้มีการบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการที่ฟรีดาผู้เป็นพี่สาวของลูกเนี่ยตอนนั้นเพิ่งจะได้รับพลังไททันบรรพบุรุษมาก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการต่อสู้อะไรมากมายแล้วก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกรีชาเยเกอร์ไปแต่ตอนนี้นะฮิสตอเรียถ้าเกิดว่าลูกกินเอเรนเยเกอร์มาแล้วเนี่ยก็จะได้พบกับฟรีดาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวการเชื่อมโยงความทรงจำของผู้ที่สืบทอดพลังไททันอยู่แล้วนะครับและทีนี้ด้วยการที่ร็อดเรสเขาพยายามเกลี้ยกล่อมฮิสตอเรียซึ่งที่จริงแล้วนะครับถ้าเอาเบื้องลึกของจิตใจผู้ชายคนนี้เลยนะคือเขาอยากให้มีสายเลือดของตระกูลเรสที่ยังหลงเหลืออยู่มาสืบทอดพลังไททันแล้วก็จะได้มีลูกหลานสืบไปแล้วก็สืบทอดพลังไททันกลายเป็นวงจรอุบาทเท่าที่เคยเป็นมานั่นแหละครับซึ่งตัวฮิสตอเรียเองนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้รับความรักจากทั้งแม่ทั้งพ่ออะไรพวกนี้เลยเนาะจะรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีก็แค่กับพี่สาวเลยครับโดยที่พอเรื่องราวเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฮิสตอเรียก็ถือว่าตัวเองจะได้โอกาสในการที่จะทำให้พ่อเนี่ยได้ยอมรับแล้วนะครับว่าตัวของเขาก็คือลูกสาวคนหนึ่งของพ่อนะโดยที่หารู้ไม่เลยว่าร็อดเรสเนี่ยก็มีการหลอกใช้ฮิสตอเรียด้วยประการฉะนี้นะแล้วร็อดเรสเนี่ยระหว่างที่คุยกับฮิสตอเรียก็จะมีการบอกนะครับว่าคนที่จะสามารถใช้พลังไททันบรรพบุรุษก็ต้องเป็นสายเลือดราชวงศ์เท่านั้นทีนี้นะครับเคนนี่เขาก็ได้ยินเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเขาก็เลยคิดว่าเอ้าอย่างนี้แล้วถ้าฉันกินเอเลนเข้าไปฉันก็จะใช้พลังไททันไม่ได้จะไม่สามารถเจอกับอูรีอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการพูดคุยแบบนี้แล้วทีนี้ร็อดเรสเนื่องจากว่าเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขาก็เลยบอกความจริงกับเคนนี่ไปว่าที่ผ่านมาก็ใช้แค่ทำงานให้เฉยๆนะที่ผ่านมาทำงานดีมากต่อไปนี้นายไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะเคนนี่นะแล้วเคนนี่ก็จะโมโหร็อดเรสนิดนึงครับผมแล้วทีนี้ก็พานหันไปหาฮิสตอเรียบอกว่าฮิสตอเรียเอ๋ยจงรู้ไว้นะว่าไอ้แก่เนี่ยมันตั้งใจจะหลอกใช้เธอและมันจะให้เธอสืบทอดพลังไททันจากเอเรนเพราะมันไม่อยากกลายเป็นไททันซะเองไงซึ่งฮิสตอเรียเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแบบว่าความรักของพ่อบังตานิดนึงครับผมคือตัวเองก็ตัดสินใจที่จะกลายเป็นไททันอยู่ดีนั่นเองครับบวกกับเอเรนตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าพ่อของเขาก็ทำเรื่องที่โหดร้ายเกินไปก็เลยจะยอมให้ฮิสตอเรียกินนั่นเองครับสุดท้ายฮิสตอเรียก็จะฉีดน้ำไขสันหลังไททันให้ตัวเองกลายเป็นไททันแล้วก็เข้าต่อสู้กับเอเรนครับเคนนี่เองก็สร้างบาดแผลให้กับเอเรนว่าเอเรนนายก็กลายเป็นไททันแล้วก็สู้กันนั่งๆซะเลยสิโดยที่ตัวร็อดเรสเนี่ยเขาก็มั่นใจนะครับว่าพลังไททันที่เขาเลือกมาเป็นน้ำไขสันหลังจะฉีดให้กับฮิสตอเรียเนี่ยมันเป็นพลังไททันที่โคตรแข็งแกร่งต่อให้เป็นไททันไม่มีสติก็สามารถต่อสู้กับไททันจู่โจมของเอเรนได้เป็นแน่แท้ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฮิสตอเรียเหมือนได้สติอะไรบางอย่างนึกถึงคำพูดที่ตัวเองเคยพูดกับยูมีเพื่อนรักเอาไว้ว่าขอให้มีชีวิตอย่างเต็มภาคภูมิมีชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการและทีนี้ตัวของฮิสตอเรียเขาก็เลยปัดน้ำไขสันหลังทิ้งไปครับผมทำให้น้ำไขสันหลังมันแตกโพละ แล้วตัวของคุณพ่อร็อดเรสเนี่ยก็หัวเสียเลยครับผมว่าฮิสตอเรียทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยนะครับผมแล้วทีนี้ตัวของฮิสตอเรียเขาก็ทุ่มหลังร็อดเรสไปทีนึงครับผมเรียกว่าหลังหักกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วทีนี้ฮิสตอเรียก็เรียกว่าหักหลังพ่อโดยสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับก็เลยจะขึ้นไปช่วยเอเรนออกมานั่นเองนะและระหว่างที่จะช่วยเอเรนตอนนั้นนะครับข้างนอกก็คือมีเหตุการณ์ต่อสู้กับเคนนี่เอ็กเคอร์แมนอยู่โดยที่ว่าสถานการณ์ของทีมเคนนี่เนี่ยเรียกว่าเอาไม่อยู่ครับผมสู้กับทีมของรีวายไม่ได้นั่นเองครับและระหว่างที่มีการต่อสู้กันก็ถอยเข้ามาในด้านลึกโดยที่เข้ามาในส่วนลึกแล้วก็ตั้งทัพใหม่เพื่อที่จะรอดักโจมตีจากภายในนั่นเองครับแต่ในระหว่างนั้นร็อดเรสที่เขาหลังเสียไปแล้วเนี่ยเขาก็คลานไปกินน้ำไขสันหลังของไททันซึ่งพอเลียแผลบเข้าไปปุ๊บร่างกายก็ตอบสนองกับน้ำไขสันหลังทันทีแล้วก็กลายเป็นไททัน120 เมตรนั่นเองครับซึ่งระหว่างที่มีการแปลงร่างตรงนั้นนะครับผมจะทำให้ถ้ำที่อยู่ในบริเวณนั้นเกิดการพังทลายขึ้นมานะครับทีมเคนนี่ก็คือแตกนะตรงนี้เลยก็คือถ้ำมันถล่มลงมาเรื่อยๆตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามทีมเคนนี่ก็เละเทะเคนนี่เองก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ส่วนพวกของเอเรนพวกรีวายแจงซาชาพวกนี้เข้ามากันหมดเลยครับมิคาสะก็เข้ามาด้วยเนาะเห็นว่าฮิสตอเรียก็กำลังจะช่วยเอเรนอยู่ก็เลยช่วยไขกุญแจออกมาแต่ตอนนี้นะครับผมประเมินสถานการณ์กันได้ง่ายๆว่าถ้าเอเรนต่อให้แปลงร่างเป็นไททันไปก็ไม่สามารถหนีออกจากตรงนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวร็อดเรสคือมันใหญ่มโหฬารมากเลยใช่ไหมครับและทีนี้ถ้ำก็ถล่มลงมาเรื่อยๆโชคดีว่าเอเรนเนี่ยเขาสามารถได้พลังของการทำให้ร่างกายเนี่ยมีการแข็งตัวแล้วก็เป็นเกราะกำบังให้กับเพื่อนๆไม่โดนถ้ำถล่มลงมาทับตายได้แม้ทุกคนจะรอดจากสถานการณ์นี้มาได้แต่ว่าไททันร็อดเรสมันก็ยังออกอาละวาดต่อไปครับผมคือต้องบอกว่าการกลายเป็นไททันของร็อดเรสนะครับมันก็มีหลายทฤษฎีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ้ยมันเป็นแค่ดวงหรือเปล่าที่ทำให้เขากลายเป็นไททันที่ไม่สมประกอบแบบนี้หรือกระทั่งว่าเขากินน้ำไขสันหลังผิดวิธีอะไรแบบนี้นะครับคือแบบไปเลียไงแล้วก็แปลงร่างเลยอาจจะได้รับน้ำไขสันหลังผิดวิธีไปหน่อยก็เลยกลายเป็นไททันที่วิปริตแบบนี้ครับผมซึ่งไททันวิปริตตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของมันมันเคลื่อนที่ด้วยการคลานไปกับพื้นครับผมโดยที่เอาหน้าถูพื้นไปด้วยถูพื้นไปด้วยจนหน้ามันมีการแหว่งในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับและทีนี้ต้องบอกว่าด้วยการเป็นไททันร่างยักษ์แบบนี้เนี่ยมันก็มีความร้อนสูงที่พุ่งแผ่ออกมาจากร่างกายทำให้คนก็เข้าใกล้ไม่ได้บวกกับการที่มันไถไปไถมาปุ๊บเนี่ยต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบข้างก็โดนไฟไหม้กระจุยเลยครับและทีนี้ตอนนั้นไททันตัวนี้มันก็กำลังมุ่งไปที่กำแพงครับผมระหว่างที่มุ่งไปที่กำแพงนั้นนะครับมันจะยังพอมีเวลาให้พวกหน่วยสำรวจเนี่ยเตรียมการนิดนึงครับผมโดยแผนตอนนั้นผู้บัญชาการเออร์วินรีวายก็คิดวิธีกันว่าจะจัดการไอ้ไททันตัวนี้ยังไงและฮิสตอเรียเองก็ขอที่จะเข้าร่วมแผนการกำจัดไททันตัวนี้ด้วยนั่นเองครับและทีนี้พอวางแผนกันไปวางแผนกันมาก็ประจวบเหมาะจังหวะที่ไอ้ไททันตัวเนี้ยเดินทางมาถึงกำแพงพอดีนะครับซึ่งขนาดตัวของมันก็ใหญ่มหาศาลมากครับพวกทหารรักษาการหรือพวกชาวบ้านพวกนี้ก็เกิดหวาดกลัวขึ้นมานะครับว่าไททันตัวนี้มันกำลังจะทำลายบ้านเกิดของเราแล้วนะแต่สำหรับพวกหน่วยสำรวจตอนนั้นก็ไม่ใช่เวลาที่จะมากลัวอะไรกันแล้วนะครับก็ทำตามแผนกันไปครับผมซึ่งแผนค่อนข้างเรียบง่ายนะอย่างที่หนึ่งคือมั่นใจได้ว่าไอ้ไททันตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันมาประชิดกำแพงปุ๊บมันจะต้องยืนซึ่งความสูงของมันก็จะมีขนาดประมาณ2เท่าของกำแพงใช่ไหมครับและด้วยร่างกายที่ไม่สมประกอบของมันมันจำเป็นต้องใช้มือในการจับกำแพงไว้ซึ่งมือที่จับกำแพงไว้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ระเบิดในการพุ่งเข้าไปโดนมือของมันให้มันล้มลงมาและหน้าของมันก็จะร่วงมาที่บริเวณกำแพงและถ้าเกิดว่ามันไถ หน้าของมันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยหน้าของมันก็จะแหว่งไปและปากของมันก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินั่นเองครับและทีนี้ไททันเอเรนก็ต้องใช้ระเบิดในการที่จะยัดเข้าไปที่ปากของมันนั่นเองครับผมซึ่งการยัดครั้งนี้ก็จะทำให้เกิดระเบิดร่างกายของมันก็จะกระเด็นเป็นเสี่ยงๆนะซึ่งพอร่างกายโดนระเบิดตุ้มปุ๊บเนี่ยมันจะมีส่วนท้ายทอยที่เป็นจุดอ่อนของไททันจะกระเด็นลอยไปลอยมาทุกคนต้องกำจัดส่วนนั้นให้ได้นะครับแล้วพอแผนมันไปอย่างราบรื่นแล้วใช่ไหมครับเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือการฟันส่วนท้ายทอยของไททันนั้นให้สำเร็จทุกคนก็ไล่ฟันเศษก้อนเนื้อที่คาดว่าน่าจะเป็นท้ายทอยเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนตัวของฮิสทอเรียเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าชิ้นไหนมันคือพ่อของเขาเองเขาก็เลยมุ่งเป้าโฟกัสไปที่ส่วนนั้นแล้วก็สามารถฟันส่วนท้ายทอยที่เป็นจุดอ่อนของไททันตัวนี้จนได้ครับโดยในฉากนั้นเราก็จะเห็นว่าพอฮิสตอเรียฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นฉากที่ตัวร็อดเรสก็โดนฟันคอไปด้วยครับเท่ากับว่าปิดตำนานไททัน120 เมตรหรือก็คือร็อดเรสในร่างไททันตัวนี้นี่เองครับพอฮิสตอเรียสามารถกำจัดไททันตัวนี้ได้เสร็จแล้วนะครับก็เป็นไปตามที่คุยกับเออร์วินไว้ตอนแรกนะว่าถ้าเกิดว่าสามารถกำจัดไททันตัวนี้ได้เสร็จแล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่เขาจะทำอะไรที่เป็นการต่อต้านพ่อของเขาเองเมื่อเสร็จภารกิจนี้แล้วจะยอมเป็นราชินีให้ตามที่เออร์วินได้มีการร้องขอไว้นั่นเองครับซึ่งที่จริงตอนแรกเนี่ยพวกคอนนี่ก็จะค่อนข้างแบบกังวลเนาะห่วงฮิสตอเรียว่าฮิสตอเรียเนี่ยนะเขาอุตส่าห์แบบเลือกทางเดินของตัวเองแล้วแต่จะให้เขาไปเป็นราชินีเนี่ยมันก็น่าสงสารอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายฮิสตอเรียเขาก็เลือกที่จะทำตามหน้าที่ของเขานั่นเองครับกำจัดพ่อเสร็จปุ๊บประกาศกับทุกคนว่าเขาคือราชินีในกำแพงนี้นะและเขาก็ขึ้นรับตำแหน่งราชินีด้วยประการฉะนี้นี่เองครับผมส่วนตัวร็อดเรสก็จะจบบทบาทลงไปตรงนี้เลยนะครับผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครละกันนะครับที่บอกได้คำเดียวว่าไม่มีส่วนดีอะไรพวกนี้ให้เราได้หลงรักตัวละครเลยนั่นเองครับผมคือต้องบอกว่าตัวละครหลายๆตัวในเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมจะสังเกตได้ว่าแม้ว่าเขาจะดูร้ายในสายตาของอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะไปดีในอีกฝั่งหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับอย่างกาบิอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะหรืออย่างกระทั่งตัวซีกที่ฆ่าพวกหน่วยสำรวจไปมากมายก็ยังมีคนที่แบบว่าชื่นชอบในตัวของซีกเพราะว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันค่อนข้างมีเหตุผลนะแต่ว่าตัวของร็อดเรสก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกว่ามีความเห็นแก่ตัวสูงหาข้อดีไม่ค่อยได้นะครับมาพบจุดจบแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลดีเลยนะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับผมฟังคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้มีข้อมูลอื่นอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับผมคลิปผ่าพิภพไททันเดี๋ยวจะมาเป็นระยะระยะในช่วงนี้ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูอนิเมะตอนปิดตำนานในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ